สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับ แอล พี Phone Service นะครับ แอล พี Phone หนองไผ่นะครับ บ้านหนองไผ่ นะครับ สนใจเอาเครื่องมาซ่อมได้นะครับ อยู่บ้านหนองไผ่นะครับมื้อนี้มีเครื่องส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ ลูกค้าจากทางช่อง YouTube นะครับ ส่งมานะครับ ติดตามจากช่องทางช่อง YouTube นะครับ ได้ส่งเครื่องมาซ่อมนะครับมื้อนี้ เป็น Redmi Redmi Note แปด นะครับ Redmi Note แปด นะครับ เครื่องลูกค้ามาสภาพนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนจอมาเราเปิดไม่ติดนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งมา เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า มันเป็นจังไดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแกะเครื่องก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องนะครับ แกะออกมาแล้วโอ้สายแพร นะครับ ลูกค้า แกะมานะครับ โอ้ข้างในลูกค้าแกะมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าแกะมาแล้วนะครับ บ่มีน็อตเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องเช็คเครื่องนะครับ อันดับแรกถอดขั้วแบตนะครับ ถอดขั้วแบตออก เช็คนะครับว่าช็อตหรือบ่ช็อตนะครับ เช็คเครื่องก่อนว่าช็อตบ่ช็อตนะครับ แต่อาการนี้มาน่าจะช็อตนะครับ วีแบตบ่ช็อตนะครับ วีแบตบ่ช็อตนะครับ อ่าเจอตัวช็อตแล้วครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ลายไฟช็อตนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไข เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูว่าจะติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าแก้ไขนานนะครับ อ่าครับ หลังจากได้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสเครื่องกันว่าเปิดติดหรือไม่ติดนะครับ สามสองหนึ่ง อ่าติดแล้วครับตอนนี้แก้ไขเครื่องไม่ช็อตนะครับ แก้ไขจุดช็อตแล้วเครื่องเปิดติดเรียบร้อย นะครับ ก็แกะเทปกาวออกก่อนนะครับ อ่าติดเรียบร้อยนะครับ โอเคครับติด แต่ว่าไม่มีนะรหัสหน้าจอนะครับลูกค้าไม่ได้ให้มานะครับ แบต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำการกระตุ้นแบตด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องช็อตแบตหมดนะครับ อ่าเราจะเช็คชาร์จว่าระบบชาร์จนะครับว่าชาร์จเข้าไหม อ่าปกตินะครับตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติ โอเคสนใจเครื่องเครื่องมาซ่อมได้นะครับที่ช่างเล็กนะครับบ้านหนองไผ่นะครับ แอล พี โฟน นะครับ บ้านหนองไผ่นะครับ รับซ่อมเครื่องมือถือทุกรุ่นนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ปลดล็อกทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ Android ปลดล็อกได้ทุกรูปแบบนะครับปลดรายเดือนนะครับส่งมาซ่อมได้นะครับ เครื่องเปิดไม่ติดเปลี่ยนแบตนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาจากเชียงใหม่นะครับทีนี้ต้องแจ้งลูกค้านะครับแจ้งราคาซ่อม เสร็จแล้วก็ ส่งคืนลูกค้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ